สวัสดีครับ ผมเนทธีรพัฒน์นะครับ ผมมาจากสาขามัลติมีเดียและอีสปอร์ตนะครับคณะวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำหนังสือน่าอ่านจากอีบุ๊กนะครับ ก็ นี่เลยครับ เล่มนี้เลย ลงทุนให้รวยลุ้นอิสรภาพทางการเงินนะครับ ก็หนังสือเล่มนี้แนะนำวิธีหาเงินนะครับ แล้วก็การออมเงินวิธีบวกลบคูณหารนะครับ มาใช้บวกเงินการหารายได้นะครับ แรงงานที่สูงกว่า แบบเงินเดือนเท่านี้เท่านี้แล้วก็เก็บเงินเท่านี้เท่านี้นะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะที่หนังสือเล่มนี้แนะนำมานะครับ แล้วก็มีอีกเทคนิคอันนึงนะครับ ที่ผมชอบมากเลยครับผมอ่านก็คือแบบ เป็นเทคนิคแบบบุคคลนะฮะก็แบบบุคคลนี้เงินเดือนเท่านี้ฐานเท่านี้นะครับ ก็ควรเก็บเงินแบบไหน แล้วก็การใช้ภาษีต่างๆนะครับ ที่แบบมนุษย์เงินเดือนคือแบบตอบโจทย์มากเลยครับผมก็ ประโยชน์ของเล่มนี้นะฮะก็การให้คนรู้จักออมเงินนะครับ แล้วก็แบบการให้ทุกคนรู้ว่าควรใช้เงินแบบไหน รู้จักการเก็บนะครับ การเก็บเงินแล้วก็ไปลงทุนต่อยอดก็ขอบคุณครับ ก็วันนี้ฝากหนังสือเล่มนี้ไปด้วยนะครับ ลงทุนให้รวยลุ้นอิสรภาพทางการเงินครับ ตอบโจทย์มากครับ